สวัสดีครับ อีกไม่นานมันก็พ้น ปีเก่าแล้ว ขึ้นปีใหม่ ก็ฉายแววสว่างใส ปีเก่าๆผ่านไปแล้วก็ผ่านไป ย่อมต้องเหลืออะไรหลายแง่มุม มุมดีๆมีหลากหลายในความคิด ที่โยงใยในชีวิตอย่างสุขุม ทั้งมีทั้งไหลอย่างชุ่มเย็นและร้อนรุ่ม มีบางเรื่องเหนือควบคุมกรรมบัญชา หลายหลายมุมลุ่มลึกเกินนึกคิด ผลของกรรมจะตามติดเริ่มผิดผล ดีดลูกคิด ปิดบัญชีทีละคน โทษเขาเบาใครเบาก็ให้พ้นวังวนไป ที่โทษหนักกักไว้ยังไม่ปล่อย จะค่อยๆลงโทษทันตามเงื่อนไข ค่อยๆบีบค่อยๆคั้นให้เป็นไป ทั้งทางกายทางใจเต็มกำลัง การได้อยู่ได้เป็นเห็นชัดแจ้ง เป็นสมมุติที่แจกแจงให้คิดช่าง ที่อยู่ได้อยู่ดีมีพลัง เพราะผลบุญ มีพลังส่งเสริมมา ก่อนสิ้นปีก็จะมีดีให้เห็น หลากหลายมากประเด็นเป็นปัญหา ก่อนสิ้นปีที่แล้วแล้วที่ผ่านมา ทุกๆคนต่างหวังว่าปีหน้าดีครูเล็กลำปางวลกรออนไลน์ กฎแห่งกรรมนี้ มันยุติธรรมกับทุกชีวิต ไม่มีใครหนีเวรกรรมได้หรอก มันคอยเวลาของมันอยู่อย่าประมาทกันนะ มองข้ามๆเรื่องเล็กๆน้อยๆไปบ้างเพราะชีวิตยังมีเรื่องใหญ่ๆให้ทำอีกมากมาย